Pick a card กับ Midnight Tarot by Milky วันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอะไรที่กำลังบล็อกพลังงานความโชคดีของคุณอยู่ค่ะ มีตัวเลือก สาม ตัวเลือกนะคะ เริ่มจากตัวเลือกที่ หนึ่ง ค่ะ ตัวเลือกที่ สอง และตัวเลือกที่ สาม ค่ะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ และเลือกตัวเลือกที่ดึงดูดสายตามากที่สุดค่ะ จากนั้นไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ได้ไพ่ Page of Wands ค่ะ สิ่งที่กำลังบล็อกพลังงานความโชคดีของคุณอยู่ก็คือ การที่คุณยังมีรากฐานที่ยังไม่มั่นคงมากพอค่ะ ทั้งในเรื่องประสบการณ์ความรู้หรือทุนทรัพย์ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ จึงทำให้คุณยังเกิดความลังเลในเป้าหมายของตัวเองค่ะ และคิดว่าทำไมคุณถึงโชคไม่ดีเลย ทำอะไรก็ไม่ปัง คำแนะนำคือการย้อนกลับไปให้ความสำคัญของการมีรากฐานที่แข็งแรงค่ะ ไปพร้อมๆกับการเริ่มต้นลงมือทำ การปลูกความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เปิดรับสิ่งใหม่ที่ต่างจากสิ่งเดิม พลังงานนี้ก็จะทำให้ดึงดูดความโชคดีเข้ามาหาคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ด Correct Emotions กันสักสามใบนะคะ อ่า ปากแข็งค่ะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ เวลาติดใจสงสัยอะไรก็ไม่ค่อยแบบเอ่ยปากถามค่ะ อ่ะ เลือกเยอะเลือกมากนะคะ ก็อาจเป็นได้ค่ะที่ว่าถ้าไม่เนียบไม่เป๊ะเนี่ยก็จะไม่ลงมือทำนะคะ ดูสิ ซื่อสัตย์สุจริตค่ะ อ่ะ มองว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างช้านะคะ แล้วก็ไม่ได้โฟกัสไปที่รากฐานที่แข็งแรงเนาะ อย่างที่บอกค่ะ ก็ต้องกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นใหม่ค่ะว่าคุณเชี่ยวชาญกับสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือยัง หรือว่าเชี่ยวชาญกับสิ่งที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จหรือยังค่ะ ก็ให้ใช้ energy นี้นะคะ ที่ถ้าเกิดมีปัญหาสงสัยติดขัดอะไรก็ให้เอ่ยปากออกไปถามผู้รู้ตรงๆไปเลยค่ะ เลือกเยอะเลือกมากนี่ก็คือต้องใส่ใจกับรายละเอียดเยอะๆค่ะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริตนะ คือตรงไปตรงมากับกระบวนการที่คุณกำลังทำอยู่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานที่คุณควรจะมีนะคะ อ่ะ เห็นไหม เป็นการ do something for the earth ค่ะ ก็คือการโฟกัสที่รากฐานนะคะของการเริ่มต้นค่ะ ถ้ารากฐานแข็งแรงนะคะ ก็จะต่อยอดให้คุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ ได้ไพ่ Three of Cups ค่ะ ก็สิ่งที่กำลังบล็อกพลังงานความโชคดีของคุณอยู่ก็คือการที่คุณน่ะเคยชินอยู่กับสังคมเดิมๆ สิ่งแวดล้อมเดิมๆ หรืออาจจะติดอยู่ใน safe zone ที่คุณรู้สึกสบายใจค่ะ แล้วก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเปิดรับสิ่งใหม่ การออกไปรู้จักวงสังคมใหม่ๆ และการสร้าง connection ค่ะ คำแนะนำก็คือให้คุณลองก้าวออกไปจาก safe zone ดูบ้าง หรือออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆ เพื่อขยาย connection ของคุณ เพราะความโชคดีโอกาสดีๆของคุณจะมาจากเพื่อนหรือคนที่คุณรู้จักค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Correct Emotion สักสามใบนะคะ สะอาดสะอ้าน ทันสมัย ขี้หึง อาจากพลังงาน Correct Emotion นะคะ คุณก็อาจจะเป็นคนที่ระแวดระวังนะคะสำหรับอะไรรอบๆตัวเนาะอืมก็ต้องใช้พลังงานความทันสมัยค่ะ เข้าไปเพื่อให้คุณได้เปิดรับ connection ใหม่ๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆค่ะ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะระมัดระวังตัวจากไพ่สะอาดสะอ้านและขี้หึงนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณติดอยู่ใน safe zone ค่ะ อืมไพ่ใบนี้ก็กองนี้ก็ต้องให้ใช้พลังงานความทันสมัยค่ะ เปิดรับสิ่งใหม่นะคะ ก็จะดึงดูดให้คุณได้รับพลังงานความโชคดีเข้ามาค่ะ อ่ะมาขอดู energy ของคนกองที่สองหน่อยนะ Know you are always loved ค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะในการเปิดรับสิ่งใหม่ค่ะ เพราะว่าความรักเนี่ยอยู่รอบๆตัวคุณค่ะ อืม ให้คุณได้รู้ไว้ว่าคุณน่ะควรค่าแก่ความรักนะคะที่มีรอบๆตัวคุณเห็นไหม คุณไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ ก็ได้เวลาที่คุณจะออกจาก safe zone นะคะ เปิดรับสิ่งใหม่เพื่อรับพลังงานความโชคดีแล้วค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ ได้ไพ่ Eight of Pentacles ค่ะ ก็สิ่งที่กำลังบล็อกพลังงานความโชคดีของคุณอยู่ก็คือ การโฟกัสไปกับการทำงานหาเงินมากเกินไปค่ะ จนตัวเองเป็นเหมือนเครื่องจักรค่ะ ขาด work life balance ที่ดีค่ะ ละเลยกับการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ซึ่งอาจนำไปสู่สถานการณ์การหมดไฟในการทำงานได้ค่ะคำแนะนำคือคุณควรจัด balance ระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวให้ดีค่ะ อย่าสุดโต่งเกินไปในด้านใดด้านหนึ่ง เมื่อคุณมีเวลาได้พักผ่อนสุขภาพร่างกายและจิตใจก็จะดีไปด้วย คุณก็จะเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆในการดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ เรามาเปิดไพ่ Correct Emotion ดูกันสักสามใบนะคะอ่ะตื่นเช้า แสดงว่าคุณเป็นคนแบบทำงานหนักนะคะ อาจจะเป็นคนบ้างานด้วย หาเงินหาทองค่ะ สายเปย์อืมชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นค่ะ อาจจะเป็นการ confirm ค่ะว่าคุณเป็นคนทำงานหาเงินหนักมากๆนะคะ ตื่นเช้าสายเปย์ชอบดูแลผู้อื่น ในการทำงานหาเงินของคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบค่ะ หรือว่าต้องดูแลคนรอบข้างนะคะ ให้สุขสบายก็เลยละเลยในส่วนของ work life balance หรือการพักผ่อนไปนะคะอ่ะเรามาดู energy กันค่ะอ่ะ give love to our planet นะคะ คืออันเนี้ยมิวกี้ให้ความหมายว่าการโอบกอดตัวเองนะคะ ใช่ ก็คือการให้ตัวเองได้ผ่อนคลายบ้าง ก็จะทำให้เกิดการมีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพราะว่าถ้าร่างกายคุณเหนื่อยล้าเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่มีเรี่ยวแรงนะคะ ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่เนาะ แล้วมันก็จะเป็นพลังงานลบๆที่จะบล็อกพลังงานความโชคดีของคุณค่ะ ฉะนั้นก็ให้โอบกอดตัวเองนะคะ แล้วก็หาเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพบ้างนะคะ จัดการ work life balance ให้ดีค่ะ แล้วพลังงานดีๆ ความโชคดีก็จะเข้ามาหาคุณเองค่ะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ Pick a card นะคะ อะไรที่กำลังบล็อกพลังงานความโชคดีของคุณอยู่ค่ะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายเพื่อรับพลังงานดีๆร่วมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเซฟคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวกี้ทำคลิปต่อไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขอให้เป็นวันที่โชคดีของทุกคนนะคะ